สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมบอนสีกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชายชนของเราค่ะนี่ อยู่ในกล่องครอบเอาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก ครึ่งเดือนได้แล้วค่ะ ประมาณสองอาทิตย์อ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่เคยเปิดเลยนะคะ เราครอบเอาไว้ประมาณสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆนี่ ครอบเอาไว้อย่างนี้นะคะ สาเหตุที่เราครอบเอาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆน้องนางไม่ยอมแตกหลอดไม่ยอมแตกใบใหม่นะคะ คือมีแค่ใบเดียวยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ยอมแตกใบมาใหม่ เราก็เลยตัดสินใจตัดใบทิ้งนะคะ ตัดใบทิ้งหมดเลย แล้วก็นำฝาเป๊ปซี่นำฝาพวกน้ำอย่างเงี้ยนะคะ น้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะคะ มาครอบเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เพื่อทำการอบยอดเขาไว้นะคะ นี่แล้วน้องนางก็ได้แตกหลอดมาใหม่แล้วนะคะ นี่ชายชนของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดฝากล่องกันเลยค่ะ นี่นะคะครอบไว้ประมาณสองอาทิตย์ได้นะคะ น้องนางก็เริ่มแตกหลอดใหม่แล้วค่ะ นี่ออกมาพร้อมสีกัดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จากที่ไม่ยอมแตกใบใหม่ มีอยู่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ใบดูแล้วไม่สดชื่นเลยนะคะ ก้านก็ดูไม่สดชื่นเลยเหมือนว่า เขาจะทิ้งใบนะคะ ก็ทำการตัดก่อนการทิ้งใบของเขานะคะ นี่นะคะ ชายชนของเราจากแค่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ลักษณะใบก็ดูแบบใบไม่ดูสดชื่นเลย แล้วก็ก้านดูเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆด้วย เราก็เลยทำการตัดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ น้องนางแตกยอดมาใหม่เลยนะคะ อ่า วิธีนี้นะคะก็ทำได้กับบอนอื่นเช่นกันเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูได้นะคะสำหรับบอนที่ไม่ยอมแตกใบไม่ยอมแตกยอดใหม่นะคะ เหมือนว่าเราอ่าดัดนิสัยเขานะคะ ไม่ยอมแตกนะใช่ไหมเราก็เลยตัดยอดเลยนะคะ ตัดช่วงใบอื่นทิ้งนะคะ นี่ก็เป็นยอดใหม่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จากที่เราตัดไปนะคะ ก็จะมีมาหนึ่งยอดหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ นี่ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ จะเกิดการแตกหลอดแตกใบใหม่นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ คือการกระตุ้นการแตกยอดของเขานะคะ คือครอบเอาไว้เลยนะคะ ถ้าไม่มีการงอกไม่มีการแตกยอดนะคะ ก็คือไม่เปิดเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือการอ่าอบเพื่อกระตุ้นการแตกยอดนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ยอมแตกหลอดแตกใบมาใหม่เราก็จะไม่เปิดกล่องมาเลยนะคะ นี่นะคะ วิธีนี้ก็ใช้ได้ผลนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันได้นะคะสำหรับชายชนของเราที่ไม่ยอมแตกใบแตกหลอด อาจจะเป็นเพราะว่า อ่าตอนที่เรารับน้องมาอาจจะแบบอยู่กับเจ้าของเก่า อาจจะแบบว่าอยู่ในตู้มาก่อนนะคะ พอเรามาเลี้ยงแบบว่านอกตู้นะคะ คือมาตั้ง โดนอากาศทั่วไปบ้านเรามันก็เลยแบบกระทบนิดหน่อย ไม่ยอมแตกใบไม่ยอมแตกหลอดมาใหม่นะคะ นี่นะคะ เราก็เลยทำการสั่งสอนโดยการตัดใบทิ้งให้หมดเลยนะคะ แล้วก็อบใหม่ เลี้ยงใหม่แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลี้ยงแบบว่าอากาศปกติแบบว่าอ่านอกตู้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปอบไม่ต้องอะไรแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเลี้ยงแบบอากาศปกตินะคะ จะไม่เลี้ยงในตู้นะคะ จะทำแค่อาหาถาดหล่อกระถางหล่อถาดอันนี้ไว้นะคะ นี่นะคะเราก็จะเลี้ยงแบบบ้านๆแบบว่าเป็นบอนนอกตู้ไปนะคะ ก็แค่หาถาดรองอ่าน้ำให้เขานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คือการปรับสภาพบอนที่เลี้ยงจากในตู้มาแล้วมาปรับให้อยู่กับเราโดยการตัดใบทิ้งให้หมด แล้วก็กระตุ้นการแตกใบใหม่นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็เอาบอนสีชายชนนะคะ ที่ไม่ยอมแตกใบนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ นี่ เดี๋ยวอ่าแตกใบใหม่นะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับชายชนที่ไม่ยอมคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวสำหรับแตกใบ
เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ